ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ OSUKA นะครับ นี่คือชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยว นี่ชื่อเขานะครับ ไฟส่องพื้นที่ สาม ขา สาม ขาน่าจะเป็นตัวขาตั้งของเขา ชื่อรุ่นนะครับ OCL สามหนึ่งหก เอ็น นะ เขาบอกว่าสว่างที่สุดคือ ห้าพัน ลูเมนนะครับ ยืดได้สูงสุดคือ สอง เมตร ก็คือมีขาตั้ง แล้วก็แบตอึดใช้งานได้นานนะครับ สี่ ชั่วโมงครึ่งสำหรับแบต ห้า แอมป์ ตัวนี้เป็น ทู in วัน นะครับ ก็คือใช้เป็นไฟส่องสว่างพื้นที่ แล้วก็ต่อขาเพิ่มได้ ปรับองศาได้ กันน้ำกันฝุ่นนะครับ ไอ พี สี่สิบสี่ นะครับ ก็คือประมาณละอองน้ำละอองฝุ่นนะครับ แล้วก็ความสว่างของไฟนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมน ห้าพัน ลูเมนระดับความสว่างนะครับ ปรับได้ตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โหมดไฟกลางคืน อุณหภูมิสี หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ โหมด หนึ่ง ไฟสองข้างนะครับ ห้าพัน ลูเมน โหมด สอง ไฟซ้าย สองพันห้าร้อย โหมด สาม ไฟขวา สองพันห้าร้อย พอร์ตมี ยู เอส บี ห้า โวลต์ สอง แอมป์ ชาร์จแบตได้ มี ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส มี ยู เอส บี เอ แล้วก็มี ยู เอส บี ซี ด้วย วัสดุตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมแล้วก็พลาสติกนะครับ กันน้ำ ไอ พี สิบสี่ นะกันน้ำกันฝุ่น น้ำหนัก สอง กิโลนะครับ แบตที่ใช้ได้ครับ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ เท่าที่ผมถือก็เบานะ ไม่ได้หนักมากนะครับ แกะเลยแล้วกัน ลงทะเบียนรับสิทธิประกันสินค้านะครับ สแกนตรงนี้เลยก็ได้นะ โอ้ มีหูหิ้วด้วย นี่จริงๆผมยังไม่เห็นไม่เห็นตัวจริงเลยนะ เฮ้ย เก๋เว้ย มีคู่มือแล้วก็ใบลงทะเบียนรับประกันนะครับ ว้าวว้าว เก๋มากอ่ะทีนี้มาดูส่วนประกอบเขานะครับ ตั้งแต่หูหิ้วเลยนะ หูหิ้วนี่เป็นยางนะครับ แล้วสามารถปรับได้นะครับ ด้านนี้ปรับไม่ได้นะครับ แต่ด้านนี้ปรับได้ ดึงไอ้นี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เนี่ยเลื่อนปรับ เห็นไหมครับ เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ปรับมันปรับได้เป็นข้อๆเลยเนี่ย แล้วก็ล็อกนะครับจะเอาสั้นเอายาวได้หมด ตรงนี้แขวนได้ แขวนเป็นแขวนนาฬิกา แค่สกรูตัวเดียวก็แขวนได้เลย พอแขวนเสร็จปุ๊บคุณก็กางเลย กางออกมาปั๊บนี่ อ๋อมันดึงออกมาได้เลยนะ ดึงออกมาได้เลยปุ๊บนี่โอ้แล้วตัวแบบตัวไอ้เขาเรียกนะความฝืดอะดูดิเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยองศาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขึ้นไปนู่นเลยนะครับ นี่ นี่ นี่หมุนได้นะครับ เนี่ยแล้วพอมันเป็นยางเนี่ยเห็นไหมครับ มันหมุนได้หมดเลยนะครับ เออ เก๋นะครับ เนี่ย หมุนได้รอบทิศเลยนะครับ แต่แต่มันจะสุดของมันนะเนี่ย แต่มันหมุนได้รอบเลย เนี่ยแล้วเวลาเก็บก็ปุ๊บอยู่เลย ใช้ข้างเดียวก็ได้ ใช้สองข้างก็ได้นะครับ เนี่ยเวลาออก เออ เก๋เว้ยอ่ะเก็บก่อนนะ นี่แล้วก็ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีสล็อตนะครับ เสียบ ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี ซี กับ ยู เอส บี เอ นะครับ เห็นไหมครับ ชาร์จอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะ มีปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มปรับไฟและที่สำคัญนี่เขามีตัวนี้ด้วยนะครับ รองรับ เอ ซี ด้วยนะครับ ตรงตูดเขานะครับ มีเหมือนไอตัวก้านเนี่ยขวางอยู่ ผมก็เอ๊ะใส่แบตเตอรี่ตรงไหนนะครับ ดึงปุ๊บเราออกมาเป็นเหมือนสลักขวางไว้อยู่ นี่ข้างในเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้เขาบอกว่าใส่แบต สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ แปด แอมป์ น่าจะใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ใส่แบตห้าแอมป์เห็นไหมครับเต็มละเพราะฉะนั้นถ้าหนากว่านี้เห็นไหมครับถ้าเป็นพวก เจ็ดจุดห้า หรือแปดหรือสิบใส่ไม่ได้แน่นอนเห็นไหมครับมันจะเต็มขอบก็ดีตรงที่ว่า มันเล็กไงถ้าเกิดเราจะไปใส่แปดแอมป์มันก็ต้องตัวมันต้องใหญ่ขึ้นนะครับแค่ตัวห้าแอมป์เนี่ยก็อยู่ได้ถึงสี่ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับนะแต่ถ้าอยากได้นานกว่านั้นก็เอาแบตสำรองไปสองก้อนก็อยู่ได้เก้าชั่วโมงนะก็ทั้งคืนแล้วนะเพราะฉะนั้นหายห่วงนะเอาแบตไปแค่สองก้อนนี่ก็อยู่ยาวๆนะครับผมใส่แบตเข้าไปแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมาลองเปิดกันก่อนนะเปิด ปึ้งโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบยี่ห้าแล้วก็กลางคืนเหรออย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยคือสว่างมาก ห้าพัน ลูเมนนะ ห้าสิบ ยี่ห้า แล้วก็โหมดกลางคืนเห็นไหมครับไฟจะนวลมากจะไม่แสบตาเลยนะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยแม้กระทั่งในกล้องเห็นไหมไฟจะนวลมากโหมดกลางคืนเออเหมาะมากกับการแบบไปแคมปิ้งแล้วก็เอาวางแค่นี้ก็ได้นะครับบนโต๊ะหรือว่าจะเอาไปต่อกับขาขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังได้นะครับเฮ้ยโอเคนะอันนี้ชอบเนี่ยไฟมันนวลสมมติว่าคุณตั้งกับขาตั้งแล้วคุณก็เอาไฟคว่ำลงแล้วก็ยกขึ้นมานะครับไฟมันก็จะแบบลงมาบนโต๊ะอาหารหรืออะไรเงี้ยนะครับโอ้ดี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  เนี่ยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัว เช็คแบตเตอรี่นะครับเนี่ยมีอยู่สามขีดตอนนี้ขึ้นมาสองขีดนอกจากนี้เนี่ยตัวมันเองนะครับยังสามารถปรับให้เปิดไฟเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งได้ก็คืออย่างที่บอกตอนต้นนะครับว่าไฟซ้าย สองพันห้าร้อย ลูเมนไฟขวา สองพันห้าร้อย ลูเมนอะไรประมาณนี้นะครับเริ่มแรกนะครับเปิดเดี๋ยวผมปรับไปที่โหมดกลางคืนนะครับวิธีการก็คือกดที่ปุ่มเปิดปิดนี่แหละกดค้างไว้ปึ๊บ เห็นไหมครับ จะติดข้างหนึ่งดับข้างหนึ่งกดค้างไว้อีกทีนึง ก็สลับใหม่ข้างหนึ่งกดค้างไว้อีกทีนึง ก็จะเปิดสองข้างแบบนี้แต่ถ้าเรากดแบบไม่ต้องกดค้างก็คือเป็นการปิดทำได้ครบจริงๆนะตัวนี้ อ้าวผมต่อนะครับ ยู เอส บี เอ นะ แล้วก็เสียบชาร์จนะครับนี่ยังไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับเสียบเพียวๆเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้ขึ้นครับ นี่เห็นไหมครับ นะแต่มันเป็นแค่เอ่อห้าโวลต์สองแอมป์นะครับไม่ได้ชาร์จด่วนนะอ่าโอเคใช้ได้นะเสียบได้ชาร์จได้ชาร์จได้จริงด้วยแล้วก็ไม่ต้องเปิดปุ่มใดๆเลยนะครับแค่เสียบก็ชาร์จได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะมันขึ้นว่าชาร์จอยู่ อ่า ใช้ได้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 นะครับอันนี้ดีใช้งานสะดวกใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องมีสวิตช์อะไรวุ่นวายมาถึงปุ๊บเสียบปุ๊บชาร์จได้เลยภาพรวมตอนนี้นะผมโอเคมากเลยนะยอมเลยทุกอย่างโอเคมากนะครับแม้กระทั่งตัวสายเนี่ยนะครับเราไม่ใช้เอาออกก็ได้นะ เนี่ย เนี่ยถ้ากลัวแล้วหมุนข้างบนแล้วมันจะติดสายแล้วก็เอาสายเนี่ยปลดออกแป๊บหนึ่งแล้วเวลาเราจะเคลื่อนย้ายอะไรแล้วก็เอามาเสียบเนี่ย แล้วก็ไปต่อได้อะ คือมันแบบสะดวกดีวะคิดมาดีเว้ย OSUKA เลือกแบบโมเดลมาดีมากอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวขาตั้งดีกว่านี่ตัวขาตั้งตัวขาตั้งเขาชื่อรุ่นนะครับ โอ ซี แอล หนึ่งสามหนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวขาตั้งนะรับประกันเหมือนกันนะครับนี่รับประกันหกเดือนนะครับก็บอกว่าตั้งได้สูงสุดสองเมตร ตัวขาตั้งนะครับ ตอนที่มันยังหุบอยู่เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่โตนะ ใส่รถใส่อะไรได้นะครับ นี่แล้วก็มีสติกเกอร์ OSUKA นะครับ สติกเกอร์ได้ป่าวะเหมือนเป็นพิมพ์เข้าไปแล้วเคลือบมันวาวอีกทีนะครับ น่าจะไม่ลอกง่ายๆนะ แล้วขาเป็นโลหะนะครับนะเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมไม่แน่ใจนะครับเนี่ยแล้วเวลากางก็แบบนี้เลย เนี่ยพอกางเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ล็อก นะจะเอาแค่ไหนจะเอาฐานกว้างฐานแคบปรับได้หมดนะครับเนี่ยแล้วก็ล็อกได้แบบนี้ แล้วก็เขายังมีต่อได้อีกสองขยักคลาย คลายนะเนี่ย นี่ท่อนแรกนะอ่าท่อนสอง นี่ นะได้อีกเท่านี้ก็คือภาพรวมเนี่ยสองเมตร ตัวเนี้ยมันประกอบกับไฟเนี่ยประกอบยังไงนะครับ หมุนในนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยมันก็จะมีแหวนนี้มาให้เนี่ยน่าจะถอยตัวนี้ เนี่ยด้านนี้เขาจะมีหลุมลงไปเอาตัวนี้ใส่เข้าไป นี่ นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปตรงนี้ เนี่ย มันก็จะได้แบบนี้ เอาใส่เข้าไปข้างหนึ่งก่อนแบบนี้ ปุ๊บเรียบร้อยครับอยู่แล้ว <laughs> ง่ายเลยครับง่ายมาก เนี่ยเวลาออกก็ปลดนี่ นี่เรียบร้อยสบายปะเดี๋ยวไปลองกันดีกว่านี่คือสภาพแสงในห้องตอนที่ปิดไฟนะจะมีแสงจากข้างบนหลังคานะตาม step ของผมนะครับอ่ะผมจะหันเข้าเข้าหากล้องนะครับแล้วก็ทิ่มลงพื้นนะถ้าดูแบบนี้เนี่ยนะครับเอ่อในกล้องจะดูว่าแสงมันดูเยอะใช่ไหมครับแต่จริงๆเอ่อจะน้อยกว่าที่ตาเห็นเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานไม่ได้นะนี่คือโหมดกลางคืนนะโหมดกลางคืนอ่ะเดี๋ยวผมปรับเป็นยี่สิบห้าอันนี้คือไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำงานได้ไหมทำที่โต๊ะได้ที่พื้นก็พอได้นะครับแต่ถ้าเกิดเวลาทำงานจริงๆไฟเท่านี้เราจะรำคาญมันจะไม่พออ่ะอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทำได้แน่นอนทั้งบนโต๊ะแล้วก็ที่พื้นแล้วก็แสงกำลังดีด้วยแบบว่าไม่แสบตาเกินไป นี่คือไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่สว่างหมดนะครับทั้งบนโต๊ะแล้วก็ที่พื้นแล้วก็รัศมีในการใช้งานก็ห้องผมเนี่ยมันขนาดหกคูณหกไฟที่ส่องเนี่ยส่องลงพื้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงแบบทิ่มลงเนี่ยในพื้นที่นี้ได้ประมาณสักเอาแบบระยะหวังผลนะครับสามคูณสามเมตรได้คือพื้นที่รอบไฟเนี่ยสามคูณสามเมตรสามารถทำงานได้เลยผมจะส่องไปที่ แผงนะครับด้านหน้าไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่องไปที่แผงด้านหน้าตรงนี้เหมือนเราเปิดไฟนีออนอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยแสงกำลังดีมากนะครับแล้วก็ทำงานได้จากตัวไฟถึงตัวกำแพงเนี่ยตกดีประมาณสักเกือบเกือบสามเมตรแสงเหลือเฟือแล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่ของแสงนะครับกินตั้งแต่ตรงนี้จนถึงนี่เลย นะแล้วถ้าผมปรับไอ้ตัวนี้นะครับผมปรับตัวนี้นะครับ นี่ ปรับไปทางนู้นมากขึ้น เห็นไหมครับ ไฟตรงนี้แสงตรงนี้จะเพิ่ม นี่คือข้อดีของการที่มันปรับได้นะครับ โอเคมากเลยนะ เดี๋ยวไปลองที่โล่งๆดู โอเค อันนี้ไฟที่เห็นแสงนี่แสงจากตัวบ้านนะครับ ไฟมันส่องมา แต่เนี่ยจริงๆคือมืดอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ เปิด ปุ้ม นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอาเดินไปเลย เห็นไหม แสงแบบ แสงแบบว่า กล้องมัวเลยนะ แสงสว่างมากนะครับ อันนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ สูงขึ้นไปสองเมตร นี่ผมเปิดเป็นโหมดกลางคืนนะครับ แสงมันจะมันจะนวลนวลนิดนึง เห็นไหมครับ เรียบร้อย มืดๆก็ใส่ได้นะ เห็นไหมนี่คือสูงสองเมตรนะครับ อันนี้โหมดเป็นโหมดกลางคืนนะครับ ไฟแบบไฟกลางคืนนะ จะเห็นว่าแสงเนี่ยที่พื้นจะนวลมากนะครับ แล้วก็สว่างกว่าที่ตาเห็นเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนี่ยคือไฟเราไม่ได้ปรับเลยนะครับ ไฟนี่คือ ยังไม่ได้กางออกมาเลย อ่า เดี๋ยวผมจะลองกางมานะ นี่คือโหมดกลางคืนนะ แสงกลางคืนนะครับ อ่า ดูนะครับ บิดลงไปที่พื้นเห็นไหม จากเมื่อกี้นะครับที่ไม่ค่อยจะมีแสงเลยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีแสงที่พื้นแล้วนะครับ สว่างกว่าตาเห็นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจะลองปรับเป็นสัก เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีร้อยห้าสิบแล้วก็ยี่สิบห้านะครับ นี่ดู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าประมาณเนี้ยนะ ถ้าเกิดเรานั่งกินข้าวหลายๆคนนะ พอนะครับ แล้วแสงดูแบบว่าไม่ มันไม่จ้าเกินไป นั่งกินได้แบบสบายๆ แล้วก็เสาเนี่ยตั้งไปเลย สองเมตร อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยสว่างมาก คือแสงมันจะขาวขึ้นนะ เท่าที่สังเกตนะครับ แสงจะขาวขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่มันส่องลงไปอ่ะนะครับ มันจะสว่างมาก อ่า เดี๋ยวผมจะส่องไปข้างหน้านะ นี่บิดไฟไปข้างหน้านะครับ เห็นไหม นี่คือพื้นที่ที่ส่องอยู่นะครับ สว่างนะครับ ถือว่าสว่างเลย ดูที่โคน เห็นไหมครับว่าวงไฟอ่ะ มันจะหยุดแค่ตรงนี้ นะ วงไฟจะหยุดแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปส่องที่ข้างหน้าแทน โอเคนะ นะครับ ไป เดี๋ยวไปสรุปกันครับ โอเคนะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าไฟตัวนี้นะครับ ของทาง OSUKA นะครับ โอ ซี แอล สามหนึ่งหก เอ็น ใช้ได้หลายรูปแบบ ใช้กับแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ใช้กับไฟบ้านได้ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์ มีทั้ง ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี ไฟปรับได้ สี่ แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ไฟกลางคืนแบบนวลๆ เปิดปิดง่าย ใส่แบตด้านในนะ สี่แอมป์ ห้าแอมป์ ใส่ได้ สองแอมป์ จะน้อยเกินไป ห้าแอมป์ ก็อยู่ได้ สี่ ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเอาแบบจบงานก็สัก สอง ก้อนนะครับ ก็น่าจะอยู่ได้นะครับ ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง แล้วก็วัสดุดีนะครับ จะจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยดำๆเนี่ยมันเป็นยางนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ มันเป็นยางนะ เพราะฉะนั้นตกกระแทกเนี่ยค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ตัวฐานดำๆนี่ก็เป็นยาง ไม่แนะนำให้เอาไปลองโยนเล่นนะ แล้วก็ตัวไฟ เรียกว่าอิสระมากๆนะสำหรับตัวไฟเนี่ยทำมาดีดีโคตรๆนะผมโคตรชอบเลย ตั้งโต๊ะธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะทำแบบนะต่อกับขาของเขาก็สามารถทำได้ เอาไปทำงานก็ได้ เอาไปท่องเที่ยวก็ได้ แนะนำเลย สอง ตัวนี้อ่ะส่วนเรื่องราคาเจ้าตัวนี้นะเท่าที่ผมดูนะครับจะเป็นชุดโคมไฟกับขาตั้งนะครับรวมกันนะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะ เพราะนี่คือไฟแบบไฟระดับไฟสนามเลยทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มนะ ชอบไฟมากนะครับ ชาร์จบงชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย